ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแคมป์ด้ามประกบนะครับ มีทั้งงานขัดใบขาวแล้วก็ทิ้งผิวไฟนะครับ ชุดนี้ถือเป็นอีกชุดหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็นี่แหละครับนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดมีอยู่ เจ็ด เล่มนะครับ ก็แบ่งในราคาเล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็รูปทรงจะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ทุกเล่มที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ ทุกเล่มเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับส่วนด้ามที่ใช้ก็จะเป็นด้ามไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ลวดลายนะครับ แล้วก็โทนสีออกเข้มนะครับ มันดูจากในกล้องเนี่ยมันจะออกเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าของจริงเนี่ยมันจะมีลายสีแดงๆส้มๆนิดๆนะครับ สลับกับเนื้อสีดำอยู่นะครับ นี่ถ้าดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ มีดแคมป์ด้ามประกบเล่มที่หนึ่งนะครับเป็นงานขัดขาวนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ เก้าจุดห้า นิ้วนะกำลังดีนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วครับ สันอยู่ที่ ตัวนี้น่าจะ หก มิล สันอยู่ที่ หก มิล ไล่ปลายครับนี่ครับ งานไล่ปลายงานไล่ปลายนี่ใช้งานสนุกนะครับ ใช้แล้วเหมาะมือนะครับ น้ำหนักทิ้งใบดีนะครับ ส่วนด้าม เล่มนี้นี่ออกดำสนิทเลยนะครับ พยุงดำนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองอยู่ สาม นะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับ แล้วก็หมุดโมเสสนะครับ แล้วก็หมุดที่เป็นรูร้อยเชือกนะครับ เก็บงานดีมากนะครับ ดูครับ ดูงานเก็บใบครับ เรียบเนียนมากนะครับ นี่ครับเล่มที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เล่มที่สองนะครับนี่ออกแบบมาสไตล์ กึ่งมีดเชฟนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ เก้าจุดเก้า นะครับแต่ถ้าวัดด้านล่างที่เป็นส่วนเหล็กเหมือนกันก็ สิบจุดห้า นู่นแหละครับนี่ครับ สิบจุดห้า นะครับแต่ถ้าวัดด้านบนตรงนี้นะครับก็ได้ที่ เก้าจุดเก้า นะครับ ยาวอยู่นะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดก็คือน่าจะเป็นส่วนตรงโคนนะครับ อยู่ที่สองนิ้วนิดๆนะครับ สองจุดศูนย์ห้า อ่าเกือบ สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ สันนะครับห้ามิลไล่ปลายครับ สวยนะคะนี่ ดูกันชัดๆใกล้ๆครับ นี่สันตรงเดะเลยครับ ด้ามไม้พยุงตัวนี้จะออกเป็นโทนแดงดำ แดงนำดำตามนะครับนี่ครับ สีเหมือนเปลวไฟครับ สวยมากนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เล่มที่สามนะครับ ตัวนี้มาแบบแคมป์เต็มตัวเลยนะครับ ความยาวครับ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม สัน หก มิลไล่ปลาย ด้าม ไม้พยุงนะครับ ด้ามสวยนะนี่ ใบยาวดีนะครับสำหรับคนที่ชอบใบยาวๆนะครับ เอาชอบเล่มไหนก็เลือกเล่มนั้นนะครับเล่มที่สี่ครับตัวนี้มาในแนวทิ้งผิวไฟครับ สวยนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สันหกมิลครับ ตัวนี้ด้ามออกดำแล้วก็มีลาย แดงๆส้มๆปนออกมานะครับสวยนะครับ นี่ครับ จับกระชับมือนะครับ เล่มที่สี่ดูภาพกันเต็มตัวนะครับ มาดูเล่มที่ห้าครับผม ความยาวโดยประมาณครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ครับ สัน หก มิลครับ ด้ามพยุงดำออกแดงนิดๆนะครับ นี่สวยนะครับ อ้าวเล่มต่อไปครับ เล่มที่หกครับ นี่มาในแนวขัดขาว ความยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนี่ตัวนี้ยาวนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สันก็ หก มิลครับ ด้ามสวยงามมากนะครับ เล่มสุดท้าย เล่มที่ เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด อ่าเล่มที่เจ็ด ตัวนี้ก็ยาวกว่าเพื่อนนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด ครับ กว้าง สองจุดสอง ครับ สัน หก มิลครับ สันตรงเดะนะครับ ตรงทุกเล่มนะครับ สันนะครับ ด้ามก็สวยงามนะครับ แสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดเล่มนะครับ ชอบเล่มไหนเลือกเล่มนั้นได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ขอตัวลาเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ